ได้ข่าวว่าแกจะออกแบบบ้านใหม่ใช่ไหมอ่ะ
ใช่กำลังหาบริษัทที่รับออกแบบตกแต่งภายในให้อยู่เลยเว้ยแก
นี่ไงแกเขาแปะอยู่
ฮะ เอ้ยจริงด้วยอะไรอ่ะบริษัทโอเคเฟอร์นิเจอร์รับออกแบบตกแต่งภายในและติดตั้งโดยช่างชำนาญการมืออาชีพ
โอเคเฟอร์นิเจอร์ โอ้ยน่าสนนะ
โอ้นี่แหละอาจจะเป็นคำตอบ
เชิญด้านในเลยครับเพราะด้านในมี built-in ตกแต่งให้ดูเชิญน้องๆมาชมข้างในก่อนนะครับก่อนตัดสินใจเลือกตกแต่ง built-in กัน
จริงเหรอคะงั้นพวกหนูขออนุญาตเข้าบ้านหน่อยนะคะ
เชิญเลยครับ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 
ขอเข้าเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรเหรอคะ
พี่กบครับ
พี่กบโอเคเมื่อกี้โบทเห็นป้ายหน้าบ้านเลยค่ะบอกว่ารับตกแต่งภายใน
ครับผม ใช่เลย
ใช
ด้วยใช่
รับตกแต่ง
่
ไหมคะ
built-in ใช่เลยครับมาถูกที่แล้วครับ
แนะนำหน่อยค่ะทุกที่เลยใช่ไหมแนะนำหน่อยค่ะ
ถูกที่เลยครับผม
พอดีพวกหนูอยากออกแบบบ้านกันพอดีเลยค่ะก็อยากให้พี่กบแนะนำพวกเราหน่อย
อืม
ด้วยความยินดีเลยครับ
ค่ะ
ได้เลยค่ะพี่กบ
ครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวพี่กบแนะนำตัวก่อนเนาะ
ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมกบธนวัฒน์นะครับเป็นเจ้าของบริษัทโอเคเฟอร์นิเจอร์สองพันสิบเจ็ดครับ
อ๋
อืม
ครับรับตกแต่ง
อ
built-in บ้านคอนโดและสำนักงานครับ
ค่ะ
ว้าวน่าจะครบ
ผมอ่า
ดี
วงจร
ใช่ครับ
อืม
ได้ค่ะปกติบริการมีอะไรบ้างอะคะคือรับไปถึงแบบอันไหนบ้าง
อืม
โอเค
อืม
ปกติของพี่กบแทบจะ one stop service เลยนะครับ
ค่ะ
เริ่มจากออกแบบอ่าทีมพี่กบก็จะมีทีม
อืม
interior
ค่ะ
ที่ออกแบบบ้านคอนโดสำนักงานนะครับ
อืม
มี สิบ ท่านด้วยกัน
อ่
โอ้
อ่าแล้วก็มีโรงงานเองนะครับ
า
ผลิตเอง
อืม
อ๋อ
ติดตั้งเอง ใช่ครับ
ว้าว
ออกแบบผลิตและติดตั้ง
อื
เออครบ
ม
อ่าครบวงจรเลย
วงจรจริงด้วยค่ะ
ใช่ครับผม รวมถึงในส่วนของการออกแบบการตกแต่งนะครับ เราสามารถที่จะ offer ให้ลูกค้า
อื
หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยอ่า
ม อ๋อ ก็คือแบบบอกโจทย์แล้วก็มีเงินมาอ่า
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับที่
อืม
ก็คือ
สำคัญมีเงินมา
ใช่
โอเค
<laughs> ใช่ครับจัดให้ได้เลยครับลูกค้าก็เบื้องต้นนะครับก็จะมีในส่วนของ
ค่ะ
reference
อ่า
ว่าอยากได้สไตล์ประมาณไหน
ค่ะ
นะครับที่อยากจะได้นะครับ
ค่ะ
option การใช้งานเฟอร์นิเจอร์ประมาณไหน
อืม อ๋อ
นะครับส่วนรูปแบบโทนสีเดี๋ยวเราก็มาเลือกกันอีกทีได้
อ่าอย่างนี้
อื
อ่าครับผม
พี่กบพอจะแนะนำได้ไหมคะว่ามันจะมีสไตล์ไหนบ้างที่แบบว่าออกแบบบ้านอะไรเงี้ย
ม
โอเคงั้นเริ่มจากที่หลังนี้เลยละกันนะครับ
ค่ะ
ได้ค่ะ
หลังนี้ถือว่าเป็นโชว์รูมอีกหนึ่งโชว์รูมของบริษัทนะครับที่ให้ลูกค้าชมผลงานนะ
โห
ค่ะ
ค่ะ
ครับโชว์รูมนี้อยู่ที่โครงการบางกอกบูเลอวาร์ดเวสเกต
อืม
อ่า
อืมค่ะ
ครับผมเรามาเริ่มที่สไตล์แรกเลยละกัน
ได้
ไปงั้น
นะครับ
ค่ะ
เราเดินไปดูด้วยดีกว่า
ใช่ครับเริ่มจากสไตล์นี้นะครับจะเป็นสไตล์คลาสสิก
ค่ะ
luxury
อืม
อ่า ทำไมถึงมีทั้งคลาสสิกและมีทั้ง luxury นะครับสไตล์คลาสสิกก็คือเป็นพวกงานตกแต่งด้วยงานคิ้ว
อืม ค่ะ อ๋อ
สังเกตดูจะมีงานคิ้วงานบัว
อ๋อ
นี่คือคำว่าคลาสสิก
อย่างบัวก็คือตรงข้างบนเงี้ยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับบัวใต้ฝ้าตัวนี้จะใช้บัวใต้ฝ้าลายสวยครับรุ่นนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
ครับประมาณ เจ็ดถึงเก้า ขยัก
ค่ะ
อ่าใช่ครับก็คือตกแต่งตัวนี้ใช้ใช้ความสูง สิบห้า เซน
ความสูงประมาณสิบห้าเซน
นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยงานคิ้วไม้เปอร์เซีย
อื
อืม
ใช่ครับเป็นงานคิ้วไม้จริงนะครับแล้วก็พ่นสี
ม อ๋อจริงด้วย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มาผสมผสานกับคำว่า Luxury
ค่ะ
Luxury ในที่นี้ก็จะมีพวกงานสแตนเลสใช่สแตนเลสตัวนี้เอาเป็นสี
อืม
rose gold มีสแตนเลสนะครับมีงานกระจก
ค่ะ อืม
มี นะครับ มีงานกระจกเข้ามาเพิ่ม option มีงานเฟรมอลูมิเนียม
อืม
ใช่ครับ เพิ่มความเป็น luxury ขึ้นมา
ค่ะ
ครับผม
อืม
แล้วก็ตกแต่งนะครับ ให้ความหรูหราอีกนิดหนึ่งก็คือจะเป็นงานหินอ่อนแท้
อ่
อื
ทั้งตัวผนัง
า
ม
ใช่ครับ อันนี้ผนังแล้วก็ตัว top ใช้เป็นงานหินอ่อนแท้ทั้งหมด
โอ้โห
ใช่ครับ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า Classic Luxury
อื
อ่าเป็น
ค่ะ
ม
สไตล์แรกที่นำเสนอในวันนี้นะครับนะครับนำเสนออีก
ค่ะ
สอง ห้องด้วยกันนะครับที่เป็นสไตล์
โอเคเลยค่ะ
Classic Luxury
ค่ะ
นะครับ โดยปกตินะครับอ่าชาวไทยเป็นชาวพุทธ
อืม
ดังนั้นสิ่งสำคัญนะครับที่จะต้องมีเกือบทุกบ้านก็คือห้องพระถูกต้อง
อืม คือห้องพระ ใช่ คือแล้วตรงเนี้ยคือเด่นมากเลยค่ะเข้ามาเจอแล้วก็เป็นแบบ
ครับผม ใช่
อืม
ห้องโล่งๆแล้ว
ใช
ใช่
ได้ความสูงด้วยเนาะ
่
ใช่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของบ้านเลย
ใช่ไหม ค่ะ
มาสู่อีกหนึ่งไฮไลท์ของบ้านหลังนี้นะครับ ก็คือห้อง
ค่ะ มาสเตอร์
Master Bedroom อ่า
อืม
ไฮไลท์ของบ้านหลังนี้โชคดีที่บางกอกบลูวาร์ดนะครับ เป็นโถงสูง
ค่ะ
ค่ะ
อ่า โถงสูงประมาณ
อ๋อ
ห้า เมตรนะครับ
ค่ะ
สังเกตดูการตกแต่ง
อืม
ก็จะได้เต็มผนังเต็มพื้นที่เลย
ค่ะ ใช่
นะครับ อย่าง
มันทำให้ดูห้องนอนโปร่งขึ้นเยอะเลย
ใช่
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ดู grand ขึ้นเยอะเลย
ดูไม่อึดอัดเนอะอืม
ใช่
ใช่ครับ ดูมีความ grand ขึ้นเยอะนะครับ ส่วนสไตล์การตกแต่งนะครับ ก็ยังคงเป็นคอนเซ็ปต์ Classic Luxury อ่า
ลักชัวรี่ อ่า
ถูกต้องนะครับ ส่วนสไตล์ที่สองนะครับ จะเป็น Modern Luxury สังเกตดูว่าห้องนี้จะไม่มีงานคิ้ว
อ่า
อ๋อ
อ่า ไม่มีงานบัว
ค่ะ
ใช่ครับ ก็คือตัวตู้จะชนฝ้าเลยตัวงานปูตกแต่งผนังก็จะชนฝ้าเลย
อ๋อ
จะไม่มีคิ้วพ่นสี
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีงานบัวนะครับอ่า
อ๋อ อ๋อ
แต่ยังคงความ luxury อยู่ครับ ก็อีกหนึ่งห้องสำคัญนะครับ
อืม
ก็คือในส่วนของห้องครัว
ห้องครัว
อืม
นะครับ ห้องครัวหลักๆนะครับ โทนสีที่เราใช้จะเป็นเขียวเหนียวซับ
ค่ะ อ่า
อ่า
อืม
นะครับ ตัดด้วยงานสแตนเลสนะครับ สี rose gold
ค่ะ
นะครับแล้วก็drop
อืม
ฝ้าขึ้นไปให้ดูมีความสูงโปร่งขึ้น
อ่า
เวลาทำกับข้าวจะได้ดูโล่ง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
สบายนะครับ แล้วครับนะครับ
ค่ะ
มาสไตล์ที่ สาม ก็คือสไตล์คลาสสิก
อ่าโอเค
อ่า คำว่าคลาสสิกในที่นี้เราตัดเลยงานสแตนเลสตัดออก
ค่ะ
งานเฟรมอลูมิเนียมตัดออกงาน
ตัดออกอืม
อืม
กระจกพวกกระจกชาทองตัดออกเลย
ตัดออก
ค่ะ
ใช่ก็จะเหลือความเป็นคลาสสิก pure ๆเลย
อ
อ่า
สังเกตดูจะเน้นพวกงานคิ้วบัวนะ
ืม
ค่ะ
ครับ สังเกตดูมีคิ้วตกแต่งผนังเป็นคิ้วไม้จริงพ่นสี
ค่ะ อ๋อโอเค
นะครับ แล้วก็ส่วนข้างบนนะครับ ก็เดินตกแต่งด้วยงานบัวใต้ฝ้า
ค่ะ
ของการตกแต่งสไตล์มูจินะครับ
อืม
มีด้วยกัน สาม จุดด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ จุดแรกคือหัวเตียง หัวเตียงที่ผม
อืม
อืม
ใช้เป็นงานลอนไม้นะครับตกแต่งเข้ารูปนะ
อืม
อ่
ครับ
ค่ะ
า
วิธีการทำงานค่อนข้างยาก แล้วก็ค่อนข้างใช้ความละเอียดนะครับ
อืม
เพราะว่ากว่าจะเอาไม้แต่ละอันนะครับมาประกบต่อเป็น
ใช่มันพอดีกันมาก ค่ะ
อ๋
ลาย
ค่ะ
อ
ห้องนี้หัวเตียงเฉพาะหัวเตียงครับ ใช้เวลาทำประมาณ สอง วัน
โอ
โอ้โห้
สองวันค่ะ
ใช่เพราะว่าใช้ใช้ใช้ตัวไม้ลอนทีอันละอัน
ใช้กี่คนเนี่ย อ๋อ
แล้วก็มายิงยิงยิงประกบตกแต่งกันนะครับนะแล้วก็ในส่วนที่ล้อกับหัวเตียงก็คือจะมีตรงฝ้างานฝ้า
ค่ะ ค่ะอ๋อ
อ่า
ตกแต่งด้วยงานระแนง
ค่ะ
นะครับถ้าสไตล์มูจิจริงๆ ก็คือจะต้องมีความเป็นระแนง
อื
อ่าระแนงลายไม้นะครับ
ม
แล้วก็ส่วนที่ สอง ก็คืองานตกแต่งผนังนะครับ ใช้เป็นงานลามิเนตต่อลาย แล้วก็เซาะร่อง
อืมค่ะ
ใช่ สังเกตดูว่าลายจริงๆจะเป็นลายพื้นอย่างนี้นะครับ
อ่
ค่ะ
ใช่ แล้วมาตัดเพื่อให้เข้ามุม
า ค่ะ
นะครับ แล้วก็เป็นรูปขึ้นมา
อืม
แล้วก็ตัดตกแต่งด้วยงานเซาะร่องอีกที
อืม อืม
อืมจริงๆก็คือวัสดุเดียวกันเลยใช่ไหมคะแค่จัดเรียงใหม่อ่า
นะครับ วัสดุเดียวกัน ใช่ก็คือเราต้องตัดให้เฉียงเพื่อที่จะให้ต่อต่อลาย
ค่ะ
อืม
เออสวยมากเลยอะแล้วพอยิ่งมีเซาะร่องมันเลยเป็นกิมมิคทำให้
ใช่ครับ
ใช
ห้องดูแบบว่ามันมีมิติมาก
่
ใช่ดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นใช่ครับแล้วส่วนที่สามคืองานตู้เสื้อผ้า
ขึ้นเนาะใช่ค่ะ ค่ะ
เออ
สังเกตดูความเป็นญี่ปุ่นจริงๆแทบจะอยู่ตรงตู้เสื้อผ้าเลย
โอ
ใช่ใช่
้
อ่ามีความตัดทั้งงานระแนงนะครับมีงานจริงๆโดยปกติอะครับถ้าเป็นญี่ปุ่นจริงๆเขาจะใช้เป็นเป็นเหมือนกระดาษไข
ค่ะ
อ๋อ
อืมค่ะ
ใช่กระดาษไขแต่บ้านเราหายากก็เลยใช้เป็นงานกระจกที่โทนสีใกล้เคียง
ค่ะ อ๋
อืม
กันเอามา adapt ใช้
อ เป็นกระจกสีขาวใช่ไหมคะ
นะครับให้มีความเป็นมูจิมูจิยิ่งขึ้นใช่
อืม
เออค่ะ
ครับเพราะว่าเนื่องจากตัวกระจกค่อนข้างแข็งแรง
อืม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ใช้งานได้สะดวกมากกว่า
อืม
ค่ะสวยมาก
นะครับใช่เลยเป็น
มัน
ค่ะ
สไตล์
มันอยู่ได้นานกว่าด้วยเนาะ
มูจิ ใช่ใช่ใช่อายุ
อือหือ
เนาะ
การใช้งานนานกว่านะครับสังเกตดูว่าห้องนี้ถ้าเป็นสไตล์ญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยแทบจะไม่ต้องมีมีฐานเตียงหรือไม่ต้อง
อ่า อ่
ใช
มีเตียงเหมือน
่
า
ห้องอื่นๆนะ
ค่ะ
ใช่ใช่
ครับเหมือนยกระดับตัวพื้นขึ้นมานะครับแล้วก็วางในส่วนของที่นอนปิกนิกเล็กๆหรือเป็นฟูกเบาๆนะครับ
ค่ะ อืม จริงๆห้องนี้ผู้สูงอายุก็เหมาะเนาะอ๋อ
เหมาะเหมาะครับใช่
อืม
ค่ะเขาก็ไม่ต้องเดินขึ้นลง
เพราะว่าไม่ต้องขึ้นเตียง
ใช่
เตียงใช่ค่ะ
ใช่ หรือรองรับวัยรุ่นก็ได้ชิคๆอ่าในชื่อสไตล์แบบ
อืมใช่วัยรุ่นยุคนี้ก็ชอบแบบนี้
ญี่ปุ่นก็
ใช
เหมือนกันใช่
ชอบใช่ครับ
่
ค่ะ
เพราะบางทีลูกค้าส่วนใหญ่ของพี่กบถ้าเป็นสไตล์นี้ชอบให้ตกแต่งงานคอนโด
ค่ะ
อ๋
อ๋อใช่
อ่าคอนโดแทบจะทั้งห้องเลยเป็นสไตล์มูจิ
อ
ค่ะ
ใช่ครับเพราะเดี๋ยวนี้คนเราหรือว่าคนไทยชอบเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
ใช่
ใช
ใช่
โบ่ทว่ากับอีกส่วนหนึ่งอาจจะแบบว่าเราอยากเห็นอะไรที่มันมาจากธรรมชาติไหมอะต้นไม้ไม้
ครับ ครับ อ่าใช่
อืมใช่ใช่
ไม้หรือว่าสีเขียวอะมันทำให้เราอยู่บ้านแล้วมันแบบ
ใช่พี่กบว่า เป็นไปได้มันดูมีความ relax และมี
เจอ
ใช่
ความเข้าถึง
มันผ่อนคลาย
ผ่อน
ธรรมชาติมาก
มาก
ผ่อน
ยิ่งขึ้น
ขึ้นโอ
คลาย
ใช่ครับมีส่วนมีส่วน
้ ใช่เลยสวยค่ะ
ใช่ครับเพราะบางคนชอบความเป็นธรรมชาติอืมหรือชอบความเรียบง่าย
อืม
สไตล์มันก็เลยดูแบบเรียบๆแต่ดูมีอะไร
ค่ะ
อ่าใช่ครับให้ดูน่าค้นหาไปด้วย
อืมค่ะ
ใช่ครับก็เป็นอีกหนึ่งสไตล์ที่พี่กบนำเสนอในวันนี้ก็คือสไตล์มูจิ
อ่าเยี่ยมเลยค่ะค่ะพี่กบแล้วนอกจากแบบได้ชมบ้านชม
ครับผม ครับผม
อืม
แบบแล้วอะค่ะ
ครับ
โมดอยากถามนิดนึงว่ามันแบบขอคำแนะนำจากพี่กบดีกว่าอะไรที่มันจะแบบเป็นเตือนหรือว่าเป็นข้อควรระวังอะค่ะในการหาผู้รับเหมามาทำก่อสร้างตกแต่งภายในแบบเนี้ยค่ะ
ยินดีเลยครับ โอเค อันดับแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะเลือกผู้รับเหมาในการตกแต่งบ้านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งเราต้องศึกษา
อืม
อืม
ศึกษาหรือดูผลงานของผู้รับเหมาท่านนั้นที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
อืม
ค่ะ
นะครับว่าสามารถส่งงานได้ทุกงานไหม มี
อืม
อืม
ประเด็นอะไรกับทางลูกค้าไหม
อ่
ค่ะ
อ่าหรือข้อที่สองถ้ากรณีที่ทางผู้รับเหมานั้นมีหน้างานให้ดูจริง
า อืม
จะยิ่งดีต่อประกอบการตัดสินใจเพราะบางทีเห็นแต่โปรไฟล์
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หรือเห็นแต่ภาพ สาม ดี
อืมค่ะ
จริงๆในส่วนของโปรไฟล์และภาพ สาม ดี มันสามารถที่จะ make กันได้
ใช่ใช่
อ่ามันสามารถ
อืม
มันก๊อปมาได้เนาะ
make กันได้เพื่อ
ค่ะ
ถูกเราก็อยากรู้ว่าผลงานการออกแบบของเขานั้นอ่ะจริงหรือเปล่าเป็นผลงานเขาจริงๆหรือเปล่าเราก็อาจจะรบกวนสอบถามหน้างานเพื่อให้เราไปดูหน้างานจริง
ค่ะ อ่า ค่ะอ๋อ
ว่าหน้างานจริงของเขาเป็นยังไงบ้างตรงกับการออกแบบไหม
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ดูในส่วนของการเก็บรายละเอียดงาน
อืม
ว่าผู้รับเหมาคนนี้โอเคไหมเก็บรายละเอียดงานเป็นยังไงบ้างเราสามารถหนึ่งไปดูขออาจจะขอดูระหว่างการทำงาน
อืม อืม
ค่ะ
และดูงานที่เตรียมส่งมอบ
อ
นะครับว่าระหว่างการทำงานอาจจะอาจจะดูเนื้องานได้ไม่ทั้งหมดแต่เราอาจจะเห็นในส่วนของของ
ืม ค่ะ
รูปแบบของการทำงานและว่าเขาขึ้นงานประมาณนี้หน้างานประมาณนี้นะครับแต่เราอาจจะต้องดูในส่วนของงานจบจริงว่างานจบจริงโอเคไหมงานเก็บรายละเอียดดีไหม
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
นะครับและข้อสามนะครับเราสามารถตรวจสอบเขาได้
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริษัท นะครับออฟฟิศเขาอยู่ที่ไหน
อืม
ค่ะ
นะครับโรงงานเขาอยู่ที่ไหน
อืม
เราสามารถตรวจสอบได้ทั้งหมดเพราะบางทีกรณีที่เราไม่รู้อะไรเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของออฟฟิศเขาอยู่ที่ไหนหน้างานเขาทำที่ไหนบ้างหรือโรงงานเขาอยู่ที่ไหนถ้าเกิดกรณีที่เราไม่สามารถตรวจสอบเขาได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
โอกาสที่ผู้รับเหมา
หายเหรอเออ
จะทิ้งงานหรือหาย
ค่ะ
เป็นไปได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับอันนี้อาจจะเป็นคลิกนะครับเพื่อเพื่อให้ทางลูกค้าที่สนใจจะบิวนะครับอาจจะตรวจสอบ
ค่ะ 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 โอ
เบื้องต้นมาก่อน้ครับ
ตอนนี้สนใจมากแล้วค่ะ ถ้าสมมุติว่าอยากจะติดตามพี่กบไปดูผลงานเพิ่มเติมหรือว่าเอ่ออยากแบบให้พี่กบอะเป็น interior design ให้เลยออกแบบ
ครับผม ครับ ครับ ครับผม อ่า ครับผม
ค่ะ
บ้านให้เลยต้องติดต่อได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับ อ่าเบื้องต้นนะครับจะเบอร์ของพี่กบโดยตรงเลยนะครับถ้าสนใจก็คือติดต่อโดยตรงเลยที่พี่กบเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์
ค่ะ
ห้า ห้าหนึ่ง
ค่ะ
หก เก้า หก เก้า นะครับเบอร์ค่อนข้างจำง่ายเลย
ขึ้นตรงนี้เลยใช่ขึ้นให้ตรงนี้
ศูนย์แปดศูนย์ ห้า ห้า หนึ่ง หก เก้า หก เก้า นะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด หก ห้า ห้า หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง อ่าไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามทางเพจของพี่กบก็จะมีใน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ส่วนของ โอ เค Furniture
ค่ะ
อืม
นะครับขึ้นเป็นภาษาไทย
อ่
ค่ะ
แล้วก็เข้าไปชมผลงานได้เลย
า ค่ะก็จะไปลงผลงานรูปหรือว่าวิดีโอบ้านที่แบบถ่ายเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วอืม
นะครับผม ใช่ ที่ทำเสร็จแล้วใช่หรือหรืออยู่ระหว่างการตกแต่งก็มี
อื
นะครับเพราะตอนนี้หน้างานของพี่กบมีประมาณสามสิบกว่าหลังนะครับมีแทบจะครบทุกสไตล์ก็คือสามารถเข้าไปชมผลงานหน้างานจริงได้เลย
ม
นะครับอย่างที่บอกครับถ้ากรณีที่จะเลือกผู้รับเหมาอะครับอาจจะต้องไปดูหน้างานจริงด้วยประกอบในการตัดสินใจ
อืม ค่ะ
นะครับผมประมาณนี้
อย่างของพี่กบก็เป็นหลังนี้เลยเนาะก็เป็นหน้างานจริงให้มาดูว่าเอ้ยแบบเหมือนที่เราคุยกันไว้ไหมเอ้ย
ใช่ใช่ครับ ใช
อืมใช่
หรือว่าเป็นแบบวัสดุที่อยากได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาชมที่
่ ใช่ครับ
sales gallery ที่นี่ได้เหมือนกันเนาะพี่กบเนาะ
ใช่ครับที่นี่ก็คือบางกอกบูเลอวาร์ดเวสเกตเข้ามาชมผลงานได้เลยนะครับผม
ค่ะก็วันนี้ขอบคุณพี่กบมากเลยค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ด้วย
ได้ความ
มากเลยค่ะ
ความยินดีครับขอบคุณมากครับ
รู้ที่ดีๆเยอะเลย
ใช่
ขอบคุณน้องๆเลยครับขอบคุณน้องๆมากเลยที่มาเยี่ยมชม
ขอบคุณค่ะ
ค่
ได้ค่ะ
เซลล์แกลเลอรี่พี่กบ
ะ
<laughs> สวัสดีค่ะต้าวโบ๊ท
มุนก ช่อง Lady Legal
ในรายการกฎหมายใกล้ตัวกับเรื่องราวกฎหมายที่อยู่รอบตัวคุณ วันนี้เราจะมาพูดถึงสัญญารับเหมาก่อสร้างและติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ built-in กันค่ะ สัญญารับเหมาก่อสร้างและติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ built-in ตามมาตรา ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ถือว่าเป็นสัญญาจ้างทำของประเภทหนึ่งค่ะ กล่าวคือมีคู่สัญญาสองฝ่ายค่ะ ได้แก่ผู้รับจ้างตกลงที่จะทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้แก่ผู้ว่าจ้างค่ะ โดยผู้ว่าจ้างก็ตกลงที่จะให้สินจ้างเพื่อผลสำเร็จแห่งการนั้นค่ะ
และโดยปกตินะคะสัญญาดังกล่าวค่ะจะกำหนดสิทธิและหน้าที่ค่ะของคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายไว้อย่างชัดเจนได้แก่กรอบระยะเวลาในการทำงานค่ะขนาดประเภทของวัสดุรวมไปถึงหน้าที่ในการหาวัสดุและอุปกรณ์ในการทำงานว่าจ้างค่ะท้ายสุดนะคะก็จะกำหนดเบี้ยปรับค่ะที่เกิดจากการส่งมอบงานค่ะหรือการจ่ายสินจ้างที่ล่าช้าเป็นต้นค่ะ
ดังนั้นนะคะ เมื่อเราพอทราบหลักเกณฑ์ในการทำสัญญาจ้างรับเหมาแล้วนะคะ เราในหน้าที่ของผู้ว่าจ้างนะคะ ก็ต้องมีหน้าที่ตามกฎหมายในการที่จะไปตรวจเช็คเรื่องต่างๆ ดังนี้ค่ะ ตรวจสอบผู้รับเหมาหรือผู้รับจ้างว่ามีตัวตนจริงหรือไม่ สามารถตรวจสอบดูได้สองกรณีกล่าวคือ หนึ่ง ตัวตนตามกฎหมายโดยดูจากหนังสือรับรองบริษัท ซึ่งสามารถเข้าไปดูได้จากหน้าเว็บไซต์กรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือที่เรียกสั้นๆว่า ดี บี ดี และ สอง ตัวตนทางโลกออนไลน์ เช่น รีวิวจากผู้ว่าจ้างท่านอื่นที่เคยใช้งานมาแล้ว ยิ่งมีตัวอย่างผู้ใช้งานและรีวิวถึงความน่าเชื่อถือเยอะ ยิ่งทำให้มั่นใจได้ว่ามีตัวตนจริงและปลอดภัย
ทีนี้เมื่อค้นหาดาวผู้จะมารับบทผู้รับเหมาที่ตรงใจเราเจอแล้ว ต่อไปก็ถึงขั้นตอนต้องเรียกตัวมาพูดคุย เจรจาและตกลงเพื่อทำสัญญาจ้างเป็นลายลักษณ์อักษร จึงเป็นที่มาของหัวข้อสำคัญถัดไปคือ สัญญาจ้าง ดังที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นว่ามีความสำคัญและจำเป็นที่ผู้ว่าจ้างต้องใส่ใจกล่าวคือ
แม้ว่าสัญญาจ้างทำของกฎหมายไม่ได้กำหนดแบบไว้ว่าต้องทำหลักฐานเป็นหนังสือเป็นสำคัญ ก็สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีกันได้ แต่เราในฐานะผู้ว่าจ้างและต้องเสียเงินเสียทอง ควรต้องเรียกให้ผู้รับจ้างทำหลักฐานเป็นหนังสือสัญญาจ้างขึ้นมาให้ชัดเจน เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝันในอนาคต และมีหลายกรณี แต่เป็นปัญหาคลาสสิกที่เจอกันมากคือผู้รับเหมาทำงานชำรุดบกพร่อง หรือผู้รับเหมาใช้เวลาทำงานนานเกินกว่าที่ตกลงกันไว้
ซึ่งทั้งสองกรณีที่ว่ามานี้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา ห้าเก้าสาม และมาตรา ห้าเก้าเก้า กล่าวไว้ว่าผู้ว่าจ้างสามารถยึดหน่วงสินจ้างไว้ได้จนกว่าผู้รับจ้างจะมาดำเนินการทำงานให้จนแล้วเสร็จ หรือแก้ไขความชำรุดบกพร่องให้เรียบร้อยตามที่ตกลงไว้ในสัญญา และหากปรากฏว่าผู้ว่าจ้างเป็นผู้โชคดีถึงขนาดพบผู้รับเหมาทิ้งงาน ผู้ว่าจ้างควรต้องดำเนินการดังนี้ ตั้งสติให้เป็นมั่นรวบรวมความกล้าและประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้น เมื่อสติมาครบแล้วให้รีบบอกกล่าวยกเลิกสัญญาจ้างแก่ผู้รับเหมาใจร้ายทันที
รวมถึงเตรียมหลักฐานให้พร้อมเข้าปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมาย เพื่อให้ดำเนินคดีแก่ผู้รับเหมาใจร้ายรายนี้ เพื่อให้ชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นค่าเสียหายจากการที่ต้องไปเช่าที่พักอื่นเพื่ออยู่อาศัย เนื่องจากไม่สามารถเข้าอาศัยในบ้านตนเองได้ หรือค่าเสียหายที่เกิดจากการต้องไปว่าจ้างผู้รับเหมารายอื่นมาทำงานแทน เนื่องจากโดยส่วนใหญ่แล้วราคาจะแพงมาก เพราะไม่มีใครอยากจะมาทำงานต่อจากคนที่ทำไว้ชุยๆ
ทวนอีกครั้งนะคะ ถ้าเจอผู้รับเหมาทำงานล่าช้าหรือว่าทำงานชำรุดบกพร่องค่ะ ให้เรายึดหน่วงสินจ้างไว้ค่ะ no สน no care ไม่ต้องสนเลยค่ะ จนกว่าผู้รับเหมานะคะ จะมาดำเนินการแก้ไขงานให้เราแล้วเสร็จค่ะ หรือถ้าเจอหนักๆนะคะ ให้เรายึดหน่วงไว้เพื่อชดใช้ความเสียหายค่ะ ที่เราได้รับจากการที่ผู้รับเหมานะคะทำงานล่าช้าค่ะ กว่าที่ตกลงกันไว้ค่ะ
และหากโชคร้ายสุดๆนะคะ เจอผู้รับเหมาเท วิธีการที่เราจะทำนะคะ ต้องไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญค่ะ ให้เขาไปฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ กับผู้รับเหมาที่ไม่มีความรับผิดชอบแบบนี้ค่ะ แต่เราต้องดำเนินคดีนะคะ ไม่ฉะนั้นนะคะ ผู้รับเหมาแบบนี้จะได้ใจและไปทำกับผู้เสียหายรายอื่นต่อไปค่ะ
ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าห้ามนิ่งนอนใจนั่งเล่นนอนเล่นเลยค่ะ เพราะว่ากฎหมายนะคะกำหนดให้เอาผิดผู้รับเหมาใจร้ายนะคะ ได้ไม่เกินหนึ่งปีค่ะ หลังจากที่ทราบความชำรุดบกพร่องเสียหายของงานค่ะ และได้ไม่เกินสองปีค่ะ ในกรณีที่ผิดสัญญาจ้างทำนั่นเองค่ะ
เห็นไหมมันไม่ง่ายเลยนะ หากเราไม่รอบคอบตั้งแต่ต้น คงจะต้องทั้งเสียใจ เสียเวลาแล้วก็เสียเงินทองไปกับมันเยอะเลยล่ะ และยิ่งถ้าสมมติว่าใครนะคะ ได้บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกของเราด้วยที่เราจะใช้อยู่กับคนที่เรารักอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นมันต้องมีความรอบคอบความละเอียดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคัดเลือกผู้รับเหมาก็ดี หรือว่าการทำสัญญาว่าจ้างก็ดีนะคะ ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบมากๆเลยค่ะ Lady Legal ก็ฝากไว้ให้คิดเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ